ตอนที่ 1715 ต้นไม้ใหญ่ยอมจำนน ความคมของกระบี่เปลวเพลิงสีดำนั้นไม่อาจสบประมาทได้ มันโจมตีกิ่งไม้ได้อย่างง่ายดาย ทำให้การรุกล้ำไม่เป็นผลแต่พละกำลังจากการเคลื่อนไหวของมันก็ทำให้แขนของจางเซียนเป็นเหน็บเขาต้องถอยไปหนึ่งก้าวเพื่อต้านทานแรงปะทะนั้น เหตุผลที่จางเซียนสามารถรับมือกับนักรบขั้นชั่วกัลปาวสานโลกจารึกได้ทั้งที่ระดับวรยุทธ์ของเขามีจำกัดก็เพราะของล้ำค่าอันทรงพลังจำนวนมากมายที่เขามีอยู่ในครอบครอง แต่หากเป็นในแง่ของพละกำลังเขายังคงห่างไกลกับผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้น กิ่งไม้ที่ได้รับบาดเจ็บดูเหมือนจะไม่สร้างความบอบช้ำให้กับต้นไม้ใหญ่แม้แต่น้อย มันกลับปล่อยพายุกิ่งไม้เข้าโจมตีจางเซียนอย่างต่อเนื่อง กิ่งไม้แต่ละกิ่งมีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับนักรบขั้นชั่วกัลปาวสานโลกจารึก ด้วยความกดดันหนักหน่วงจากการเคลื่อนไหวของกิ่งไม้ พื้นที่โดยรอบบริเวณนั้นถึงกับส่งเสียงหวีดหวิว ดูเหมือนพร้อมจะแหลกสลายได้ทุกขณะ ผู้อาวุโส นึกไม่ถึงว่าผู้อาวุโสจะตั้งต้นสู้รบกับต้นไม้ที่ได้พบกลุ่มนักรบที่เหลือเกิดความระแวง พวกเขารู้ทันทีว่าต้นไม้คือตัวการที่อยู่เบื้องหลังการเสียชีวิตของชายวัยกลางคน จึงรีบพุ่งเข้ามาช่วยเหลือจางเซียน อย่าเข้ามา แต่เสียงของจางเซียนก็ยับยั้งคนเหล่านั้นไว้ ในเมื่อแม้แต่ตัวเขายังรับมือกับต้นไม้ด้วยความยากลำบาก หากคนเหล่านั้นเข้ามามีส่วนร่วมก็จะมีแต่รนหาที่ตาย พรึบพริบตาต่อมารากไม้จำนวนนับไม่ถ้วนก็ผุดขึ้นจากพื้นทรายและเข้าเล่นงานนักรบที่เหลือ ราก อ๋อฉันเข้าใจแล้วแกแผ่รากของแกไว้ทั่วทั้งทะเลทรายผืนนี้ แล้วก็เพราะรากของแกนี่เองที่ทำให้แกร่ายมนต์ใส่ยักษ์ผืนทรายพวกนั้นได้ จางเซียนตั้งข้อสังเกต แม้ต้นไม้จะสูงมากเมื่อเทียบกับมนุษย์ แต่ก็ไม่อาจเรียกได้ว่าสูงประหง่านเมื่อเปรียบเทียบกับต้นไม้อื่นๆในทวีปแห่งปรมาจารย์แต่มันก็มีพละกำลังเทียบเท่ากับนักรบชั่วกัลปาวสานโลกจารึกการที่ต้นไม้มีพละกำลังมากขนาดนี้ ก็แปลว่ารากของมันน่าจะแผ่ออกไปเป็นวงกว้าง เป็นไปได้ว่าด้วยรากของมันนี่เองที่ทำให้มันสามารถร่ายมนต์ใส่เหล่านักรบที่เสียชีวิตในบริเวณที่ห่างออกไปหลายสิบหรือแม้แต่หลายร้อยลี้ได้ ซึ่งจางเซียนไม่เชื่อว่าต้นไม้จะสามารถร่ายมนต์พลิกฟื้นจิตวิญญาณจากระยะไกลได้ ในเมื่อแม้แต่ตัวเขายังไม่มีความสามารถแบบนั้น แกอาจมีรากเยอะแยะแต่ฉันก็มีวิธีรับมือกับแกเหมือนกัน เมื่อค้นพบไม้ตายของต้นไม้แล้ว จางเซียนก็ไม่อยากเสียเวลาอีก เขาสะบัดข้อมือ พรึบอสูรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าปรากฏตัวตรงหน้าเขาแผ่รังสีอันทรงพลังของผู้เหนือชั้นกว่า พวกมันพุ่งเข้าใส่ต้นไม้ใหญ่อย่างพร้อมเพรียงกันตามคำสั่งของจางเซียน ผู้อาวุโสคนนั้นมีอสูรอยู่กับเขามากมายขนาดนี้เชียวหรือ ทุกตัวมีวรยุทธ์ขั้นชั่วกัลปาวสานโลกจารึก แค่อสูรเพียงตัวเดียวก็ทรงพลังเกินพอที่จะทำลายล้างพวกเราทั้งกลุ่มแล้ว เห็นผู้อาวุโสที่ยังหนุ่มปล่อยอสูรทรงพลังออกมามากมายพร้อมๆกัน ฝูงชนที่กำลังเฝ้ามองการสู้รบได้แต่กลืนน้ำลายขณะริมฝีปากสั่นระริกด้วยความหวาดกลัว ถือเป็นพรจากสวรรค์แล้วหากนักรบระดับนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่สักคนหนึ่งสามารถทำให้อสูรระดับนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ยอมจำนนได้แต่ชายหนุ่มคนนี้ทำให้อสูรยอมจำนนได้มากมาย และทุกตัวก็มีพละกำลังสูงส่งอย่างน่าทึ่ง พวกเขาคิดว่าตัวเองชื่นชมผู้อาวุโสที่อยู่ตรงหน้ามากพอแล้ว แต่ดูเหมือนจะประเมินอีกฝ่ายต่ำไป ภาพนี้ทำให้นักรบทั้งกลุ่มอึ้งไปนาน ทันทีที่อสูรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าเข้าร่วมการสู้รบต้นไม้ใหญ่ก็แสดงอาการที่บ่งบอกว่าพร้อมรบทันที เมื่อการต่อสู้ผ่านไปเพียงครู่เดียว นกฟีนิกซ์ไฟสวรรค์ประกาศอย่างมั่นใจ นายท่านอย่าห่วงเลยให้ข้ารับมือกับมันเถอะ พรึบเปลวไฟแผดเผาพวยพุ่งออกจากปากของมัน ทำให้ท้องฟ้ากว่าครึ่งกลายเป็นสีแดงก่ำ ทันทีที่ต้นไม้ใหญ่ปะทะกับความร้อน มันก็งอหงิกด้วยความหวาดกลัวทีท่างามสง่าที่เคยมีอยู่เมื่อครู่หายวับไปไม่มีเหลือ แม้ต้นไม้ใหญ่จะสามารถปล่อยปุยฝ้ายที่มีอานุภาพแผดเผาแม้แต่นักรบระดับนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ให้กลายเป็นทรายสีเหลืองได้ แต่ถึงอย่างไรมันก็เป็นแค่ต้นไม้ ไม่มีทางที่จะไม่หวาดกลัวเปลวไฟ ฟิว เมื่อจับจุดอ่อนของต้นไม้ใหญ่ได้ นกฟีนิกซ์สวรรค์พ่นไฟออกมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ช้าต้นไม้ใหญ่ก็เริ่มเหี่ยวแห้ง ใบเขียวชอุ่มของมันกลายเป็นสีเหลือง พละกำลังเหือดหายไปหมด ฉันรู้นะว่าแกมีชีวิตจิตใจและคิดอะไรเองได้ ยอมจำนนให้ฉันเสียแล้วฉันจะไว้ชีวิตแก ไม่อย่างนั้นวันนี้แกได้พบจุดจบแน่ จางเซียนเอาสองมือไขว้หลังไว้ขณะคำราม ราวกับไม่แยแสชีวิตของต้นไม้แม้แต่น้อย การที่เขาทำให้อสูรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้ายอมจำนนได้ก็แปลว่าเขาเก่งกาจพอที่จะรับมือกับนักรบทุกคนที่มีวรยุทธ์ต่ำกว่าขั้นนักปราชญ์โบราณ เว้นเสียแต่นักปราชญ์โบราณจะปรากฏตัว ก็ไม่มีใครยับยั้งจางเซียนได้อีกต่อไป ในเมื่อต้นไม้ต้นนี้จงใจสังหารนักรบมากมายและไร่มนต์ใส่พวกเขาให้กลายเป็นยักษ์ผืนทราย ก็แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความเฉลียวฉลาดไม่เบา และในเมื่อเป็นอย่างนั้นก็จะดีที่สุดหากเขาจะเก็บมันไว้ใช้ประโยชน์ให้มันได้กลายเป็นไม้ตายอีกอันหนึ่ง เพียงครู่เดียวหลังจากจางเซียนพูดคำนั้น ประโยคหนึ่งก็แวบเข้ามาในหัวของเขา เจ้าอยากให้ข้ายอมจำนนให้เจ้าหรือ ฝันไปเถอะ ก็แล้วแต่ฉันหวังว่าแกจะสนุกสนานกับการถูกแผดเผาจนมอดไหม้ เหมือนกับเหล่านักรบที่แกทำร้ายพวกเขานะ จางเซียนตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชาพร้อมกับโบกมือ พรึบนกฟีนิกซ์ไฟสวรรค์เปลี่ยนร่างของมันให้กลายเป็นเปลวไฟสีแดงก่ำขณะพุ่งเข้าใส่ต้นไม้ใหญ่ แล้วพ่นไฟเข้าโอบล้อมอีกฝ่ายไว้ เปลวเพลิงนั้นครอบคลุมพื้นที่โดยรอบและมีอานุภาพแผดเผารุนแรง ต้นไม้ใหญ่เหี่ยวแห้งทันทีที่เผชิญกับอานุภาพของเปลวเพลิง ไม่ช้ามันจะต้องถูกเผาจนตายแน่ ฮะ เมื่อเห็นต้นไม้ใหญ่ปฏิเสธที่จะยอมจำนนทั้งที่ตัวเองก็ใกล้ตายเต็มที จางเซียนขมวดคิ้วเขาชำเลืองมองพื้นจากนั้นก็เหยียดริมฝีปาก อสูรนรกลวงตาจัดการรากทั้งหมดที่อยู่ใต้ดิน นำมาให้นกฟีนิกซ์ไฟสวรรค์เผาซะ ข้าไม่เชื่อหรอกว่าต้นไม้นั่นจะยังคงมีชีวิตรอดอยู่ได้ ได้ยินคำสั่งของจางเซียนอสูรนรกลวงตารีบดำลงไปในทะเลทราย ครู่มาก็เกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง โครงข่ายขนาดใหญ่ของรากไม้ผุดขึ้นจากพื้น จากนั้นนกฟีนิกซ์ไฟสวรรค์ก็เผารากทั้งหมดโดยไม่ลังเล เปลวเพลิงลุกลามไปทั่วทำให้บริเวณนั้นกลายเป็นทะเลไฟ แม้เปลวเพลิงที่นกฟีนิกซ์ไฟสวรรค์พ่นออกมาจะมีอานุภาพไม่เท่ากับเปลวเพลิงสวรรค์ขั้นสูงสุดแต่ประสิทธิภาพของมันก็เหนือชั้นกว่าแม้แต่เปลวเพลิงปฐพี หากมันเรียกพลังจากสายเลือดเพื่อเพิ่มพลังให้กับเปลวเพลิงของมัน ก็สามารถหลอมละลายได้แม้แต่ของล้ำค่าระดับนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ข้าไม่มีทางยอมจำนนให้มนุษย์ขี้ปัดติ๋วหรอก อย่าเสียเวลาเลย แม้ร่างของมันจะมอดไหม้เป็นเถ้าถ่านไปแล้ว แต่ต้นไม้ใหญ่ก็ไม่ยอมจำนนเจตจำนงอันอ่อนแรงถูกส่งเข้าหาจางเซียน บ่งบอกถึงจิตวิญญาณอันมุ่งมั่น ถึงขนาดนี้แล้วมันยังไม่ยอมจำนนให้เราอีกหรือ จางเซียนชะงัก มันเป็นแค่ต้นไม้ต้นหนึ่งทำไมถึงดื้อด้านขนาดนี้ ต่อให้ปราศจากลำต้นหากรากของมันยังคงใช้การได้อยู่ต้นไม้ใหญ่ก็จะยังฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว แต่หากมันสูญเสียรากไปชะตากรรมเดียวที่รออยู่ก็คือความตาย ไม่แบบนี้ไม่ถูกแล้วล่ะถ้าถึงขนาดนี้แล้วมันยังไม่สะทกสะท้านก็แปลว่าการทำลายรากของมันไม่อาจสังหารต้นไม้ต้นนี้ได้ จางเซียนครุ่นคิดหนัก ไม่เหมือนกับเหล่าปรมาจารย์จิตวิญญาณส่วนมากไม่ได้ถูกผูกพันอยู่กับกฎเกณฑ์และหลักการต่างๆ โดยเฉพาะเมื่อมีความอยู่รอดเป็นเดิมพัน ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่พวกมันจะยื้อศักดิ์ศรีเอาไว้และปฏิเสธที่จะยอมจำนน ไม่มีเหตุผลที่ต้นไม้เพียงต้นหนึ่งจะดื้อด้านถึงขนาดนี้ ไม่ยอมจำนนแม้ชีวิตของมันจะแขวนอยู่บนเส้นด้าย นั่นหมายความว่าจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้มันยังดำรงชีวิตอยู่ได้ อย่างน้อยที่สุดต้นไม้ต้นนี้ก็มั่นใจว่าการเผาทั้งลำต้นและรากของมันยังไม่เพียงพอที่จะสังหารมัน ทะเลสาบ ความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหัวสมองของจางเซียนขณะก้มลงมองทะเลสาบที่อยู่ไม่ห่างออกไป ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้นึกถึงมันแต่ทั้งๆที่นกฟีนิกซ์ไฟสวรรค์พ่นเปลวเพลิงแผดเผาออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่น้ำในทะเลสาบก็ไม่ได้ลดระดับลงเลย เต่าดำนรกเจ้ามีองค์ประกอบของน้ำข้าอยากให้เจ้าสูบน้ำในทะเลสาบนี้ออกให้หมด อยากรู้ว่าเจ้าต้นไม้นั่นจะทนทานไปได้นานแค่ไหน จางเซียนสั่งการ ขอรับนายท่าน เต่าดำนรกมุ่งหน้าไปยังทะเลสาบและอ้าปากขนาดมหึมาของมัน สู่น้ำในทะเลสาบพุ่งเข้าปากของเต่าดำนรกด้วยความเร็วอันน่าสะพรึง ราวกับมีหลุมดำอยู่ในปากของมัน ใช้เวลาไม่นานเต่าดำนรกก็สูบน้ำในทะเลสาบออกจนหมดที่ก้นทะเลสาบมีรากไม้สีขาวขนาดเล็กอยู่อันหนึ่ง พื้นผิวของมันดูคล้ายกับหยก จางเซียนดึงรากนั้นขึ้นจากพื้นดินโดยไม่ลังเลและถือมันไว้ในฝ่ามือ พริบตาต่อมาทั้งลำต้นและรากของต้นไม้ใหญ่ที่นกฟีนิกซ์ไฟสวรรค์กำลังแผดเผาอยู่ก็แหลกสลายกลายเป็นผืนทรายสีเหลือง ราวกับมันสูญเสียรากฐานที่ค้ำจุนมันไว้ ใช่แล้วนี่คือร่างต้นกำเนิดของมัน เมื่อเห็นภาพนั้นมีหรือที่จางเซียนจะไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ต้นไม้ขนาดใหญ่และรากของมันเป็นเพียงสิ่งที่ขยายออกมาจากร่างต้นกำเนิดเหมือนกับหุ่นกระบอกที่รากนี้ควบคุมการเคลื่อนไหวของมันอยู่ ไม่น่าแปลกใจแล้วที่ต้นไม้ใหญ่ไม่ยอมจำนนให้เขา ตราบใดที่เขายังค้นหาร่างต้นกำเนิดของมันไม่พบก็ไม่มีทางสังหารมันได้ นกฟีนิกซ์ไฟสวรรค์เผารากอันนี้ให้ข้าที หม้อต้นกำเนิดทองคำ ถ้าเรายังเผามันไม่ได้ข้าอยากให้เจ้าจัดการให้มันมอดไหม้เป็นเถ้าถ่าน จางเซียนสั่งการขณะโยนรากอันนั้นออกไป ครู่ต่อมาทั้งหม้อต้นกำเนิดทองคำนกฟีนิกซ์ไฟสวรรค์และอสูรตัวอื่นๆรวมทั้งของล้ำค่าชิ้นต่างๆก็เข้ารุมสักกรำรากไม้ขนาดเล็กนั้น อย่าฆ่าข้าเมื่อเห็นผู้เชี่ยวชาญมากมายจับจ้องมันด้วยสายตาเป็นปฏิปักษ์รากไม้ตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวมันร้องออกมาอย่างสิ้นหวังข้ายอมจำนนแล้ว ข้ายอมจำนนแล้วต่อให้มันถูกถอนรากถอนโคนแต่ตราบใดที่ร่างต้นกำเนิดยังคงอยู่มันก็สามารถงอกต้นไม้ใหญ่และโครงข่ายของรากได้ทุกเวลาตามแต่ต้องการแต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนมันจะไม่มีหนทางอื่นนอกจากยอมจำนน ต้องอย่างนั้นสิเห็นรากไม้สลัดความโอหังทิ้งไปหลังจากถูกเล่นงานจางเซียนพยักหน้าอย่างพอใจ เขารีบทำสัญญากับรากไม้ทันทีด้วยเหตุนี้เจ้าตัวการที่สังหารนักรบในทะเลทรายไปมากมายและทำให้หลายคนต้องตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวก็กลายมาเป็นอสูรของเขา ตอนที่ 1716 มิติน้ำแข็งอันที่จริงก็ไม่ถูกต้องเสียทีเดียวหากจะเรียกรากไม้ว่าอสูรของเขา เพราะหลังจากได้รับจิตวิญญาณเสี้ยวหนึ่งของอีกฝ่ายมาแล้วจางเซียนก็รู้ทันทีว่ารากไม้เป็นต้นไม้จริงๆและไม่ใช่อสูร มันคือสิ่งมีชีวิตที่มีชื่อว่าไม้ทรายเหลืองวิปลาสซึ่งปรมาจารย์คงเป็นผู้ค้นพบเขานำมันมาปลูกในมิติลี้ลับแห่งนี้เพื่อให้ทำหน้าที่อารักขาตราบใดที่ถ่ายทอดพละกำลังที่มากพอเข้าไปในตัวมันก็จะสามารถทำลายทุกอย่างให้แหลกสลายกลายเป็นทรายอีกทั้งยังสามารถไล่มนต์ใส่มันเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ได้ด้วย สิ่งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่กับมนุษย์แต่ยังเป็นกับอาวุธและอสูรระดับเซียนด้วยเช่นกัน ฟังดูเหมือนเป็นความสามารถอันน่าทึ่งไร้เทียมทานแต่ด้วยระดับพลังจิตวิญญาณที่มีจำกัดมันจึงสามารถควบคุมยักษ์ผืนทรายพร้อมกันได้เพียงจำนวนหนึ่งเท่านั้น ด้วยพละกำลังของไม้ทรายเหลืองวิปลาสในตอนนี้การควบคุมยักษ์ผืนทรายที่มีวรยุทธ์ขั้นชั่วกัลปาวสานขั้นสูงพร้อมกัน2ตัวก็ถือว่าถึงขีดสุดแห่งความสามารถของมันแล้ว ในฐานะเจ้านายคนใหม่ของไม้ทรายเหลืองวิปลาสจางเซียนสามารถนำอานุภาพของมันมาใช้ได้โดยตัวเขาเพียงลำพังสามารถควบคุมยักษ์ผืนทรายที่มีวรยุทธ์ขั้นชั่วกัลปาวสานขั้นสูงพร้อมกันได้ทีเดียว3ตัว พูดอีกอย่างก็คือหากเขาร่วมมือกันกับไม้ทรายเหลืองวิปลาสก็จะสามารถควบคุมยักษ์ผืนทรายที่มีวรยุทธ์ขั้นชั่วกัลปาวสานขั้นต้นได้พร้อมกันถึง5ตัวแต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอที่จะสร้างกองทัพ แต่หากระดับวรยุทธ์ของจางเซียนเพิ่มสูงขึ้นความสามารถของเขาในการควบคุมยักษ์ผืนทรายก็จะมีมากขึ้นด้วยมันจะกลายเป็นอาวุธอันทรงพลังที่จะใช้รับมือกับเผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่นได้ในอนาคต สำหรับไม้ทรายเหลืองวิปลาสคงไม่เป็นการพูดเกินจริงหากจะบอกว่าพละกำลังของมันนั้นอาจเหนือชั้นกว่าแม้แต่5อสูรผู้ยิ่งใหญ่หากเขาใช้มันอย่างถูกต้องอีกอย่างมันยังมีความสามารถในการเปลี่ยนใครก็ตามที่มีระดับวรยุทธ์ไม่สูงไปกว่ามันให้กลายเป็นผืนทรายสีเหลืองได้หากอยู่ในสภาพแวดล้อมเหมาะสม ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นอานุภาพอันน่าสะพรึงที่สามารถสร้างความหวาดกลัวในหัวใจของนักรบทุกคนในเวลาเดียวกันแม้ประสิทธิภาพการต่อสู้ของยักษ์ผืนทรายจะมีไม่สูงนักเพราะระดับสติปัญญาของมันที่มีจำกัดแต่พวกมันก็ไม่หวาดกลัวการได้รับบาดเจ็บหรือความตายขอแค่ใครสักคนสามารถไล่มนต์ใส่มันยักษ์ผืนทรายก็จะไม่มีวันเสียชีวิตจึงถือเป็นคู่ต่อสู้ที่รับมือด้วยได้ยาก เรานำไม้ทรายเหลืองวิปลาสนี้ไปให้หวังหญิงก็ได้ จางเซียนไม่ได้ต้องการของล้ำค่ามากนัก โดยเฉพาะเมื่อเขามีไม้ตายอยู่ในครอบครองมากมาย แต่หากเขามอบสิ่งนี้ให้หวังหยิง ประสิทธิภาพการต่อสู้ของเธอจะต้องเพิ่มสูงขึ้นอีกมาก อันที่จริงหากเธอใช้มันได้อย่างถูกต้องก็อาจมีพละกำลังมากกว่าเจิ้งหยางเสียอีก เมื่อมาคิดดูก็เป็นไปได้ว่าทั้งเจิ้งหยางและหวังหยิงซึ่งเป็นหัวหน้าสภายอดขุนพลและประธานสมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณจะมุ่งหน้าสู่วิหารแห่งขงจื้อเช่นกัน เพียงแต่เขาไม่รู้ว่าทั้งคู่ถูกส่งทะลุมิติไปยังมิติใด จางเซียนพยายามสลัดความคิดวกวนในสมองจากนั้นก็ชำเลืองมองไม้ทรายเหลืองวิปลาสและตั้งคำถาม ในมิติแห่งนี้จะต้องมีทางออกแล้วทางออกอยู่ที่ไหน จางเซียนเพิ่งนึกได้หลังจากที่ทำให้ไม้ทรายเหลืองวิปลาสยอมจำนนแล้ว ว่าอีกฝ่ายก็ไม่ได้สังหารนักรบไปมากมายนัก และอันที่จริงยักษ์ผืนทรายส่วนใหญ่ที่ตามล่าพวกเขาก่อนหน้านี้ก็เป็นเพียงศพที่ถูกทำให้ฟื้นคืนชีพ หากไม้ทรายเหลืองวิปลาสอยากทำการสังหารหมู่จริงๆป่านนี้ก็คงมีผู้คนล้มตายไปมากมายแล้ว เมื่อลองคิดดูถ้าไม้ทรายเหลืองวิปลาสเป็นสิ่งมีชีวิตที่ควบคุมไม่ได้ซึ่งกระหายเลือดและการฆ่าฟัน ปรมาจารย์คงไม่อนุญาตให้มันอาศัยอยู่ในโลกใบนี้ ทางออกอยู่ที่โคนต้นไม้ใหญ่ ขณะที่ตอบไม้ทรายเหลืองวิปลาสก็เคลื่อนไหวเล็กน้อยคลืนพื้นโลกสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจนผืนทรายกระเด็นออกไปหมดราวกับกำลังเผชิญหน้ากับพละกำลังบางอย่าง จากนั้นตรงบริเวณที่ต้นไม้ใหญ่เคยตั้งอยู่ ก็ปรากฏฉนวนที่มีรูปร่างเหมือนประตู ทะเลทรายผืนนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของแกจริงๆไม่แปลกใจเลยที่รากของแกจะชอนไชไปทุกหนทุกแห่งทั่วทั้งทะเลทราย จางเซียนตั้งข้อสังเกต เขาเก็บเหล่าอสูรและของล้ำค่ากลับเข้าไปในแหวนเก็บสมบัติก่อนจะหันไปพูดกับกลุ่มนักรบที่อยู่ด้านหลัง ข้าตั้งใจจะเข้าสู่อีกมิติหนึ่ง หากพวกเจ้าอยากติดตามข้าไปก็เชิญเลย หรือไม่อย่างนั้นแค่พวกเจ้าฝึกฝนวรยุทธ์ที่นี่เมื่อไม่มีผืนทรายสีเหลืองเจ้าก็จะสามารถยกระดับวรยุทธ์ของตัวเองได้เร็วกว่าที่อื่นมาก เมื่อผืนทรายสีเหลืองหายไปหมดสภาพแวดล้อมก็ไม่แห้งแล้งอย่างที่เคยเป็น พลังจิตวิญญาณอบอวลไปทั่วทั้งมิติ อยู่ในระดับความเข้มข้นพอๆกับมิติแห่งผืนป่าที่จางเซียนเข้าไปก่อนหน้านี้ ในเวลาเดียวกัน สภาวะครูบาอาจารย์ก็เริ่มแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ ถ้านักรบกลุ่มนี้ไม่เต็มใจจะเผชิญอันตรายมากกว่าเดิม พวกเขาก็สามารถยกระดับวรยุทธ์ได้ด้วยการฝึกฝนวรยุทธ์ที่นี่ เพียงเท่านี้การเดินทางของพวกเขาก็ไม่สูญเปล่าแล้ว ผู้อาวุโสข้าขอติดตามเจ้าไปด้วยข้าคิดว่าข้าจะอยู่ที่นี่อันตรายมีมากเกินไปต่อให้มีทรัพย์สมบัติมากมายรออยู่ข้าก็คงไม่มีโอกาสได้ใช้มันหากต้องเสียชีวิต ไม่ช้านักรบทั้ง18คนก็แบ่งเป็น2กลุ่มคือกลุ่มที่ยังคงปักหลักอยู่ที่นี่และกลุ่มที่จะออกเดินทาง ข้าจะให้พวกเจ้าเป็นคนตัดสินใจว่าจะทำอะไรต่อไปพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะถึงอย่างไรทางออกก็อยู่ตรงนี้พวกเจ้าสามารถตัดสินใจได้ทุกเวลาที่ต้องการข้าขอออกเดินทางก่อน จางเซียนไม่พูดอะไรมากเขามุ่งหน้าสู่ฉนวนแห่งมิติและหายวับไป นักรบกลุ่มที่เขาเพิ่งได้พบนี้ถือเป็นเพียงคนรู้จักกันไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับคนพวกนั้นให้มากไปเขาอาจช่วยชีวิตอีกฝ่ายไว้ได้ครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่อาจดูแลพวกเขาได้ตลอดการเดินทางและไม่มีความสามารถที่จะรับประกันความปลอดภัยให้ใครด้วยหากคนเหล่านี้อยากได้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการจากอาณาจักรโบราณก็จะต้องพึ่งพาตัวเอง อีกอย่างเขาต้องตามหาหลัวลั่วชิงและเขาก็แน่ใจว่าทั้งเจ้าหย่าหยวนเทาและเว่ยหรูเหยียนที่ถูกจับตัวไปก่อนหน้านี้จะต้องอยู่ที่นี่เช่นกัน ดังนั้นจางเซียนจึงไม่มีเวลาที่จะรื่นเริงกับกลุ่มนักผจญภัยและใช้เวลารื่นรมกับการเดินทางได้ หลังจากที่จางเซียนจากไปได้ไม่นาน นักรบขั้นแรงผลักดันสัญชาตญาณคนหนึ่งก็ส่ายหน้าและเปรยว่า หากพวกเราตัดสินใจเด็ดขาดกว่านี้สักหน่อยและเลือกตามผู้อาวุโสไป เราก็คงจะได้อะไรมาอีกมาก แต่โชคร้ายที่ดูเหมือนโอกาสนั้นจะหลุดลอยไปแล้ว ชายหนุ่มอาจยังอายุน้อยแต่มีเหตุผลและความสามารถในการหยั่งรู้อันเฉียบแหลม แม้จะมีอันตรายมากมายรออยู่ทั่วทั้งอาณาจักรโบราณ แต่ก็ดูเหมือนว่าชายหนุ่มจะสามารถข้ามผ่านอุปสรรคไปได้อย่างง่ายดาย หากพวกเขาได้ติดตามผู้นำแบบนี้ ก็มีโอกาสที่จะได้พบกับความโชคดีเช่นกัน แน่นอนว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่ชายหนุ่มจะแบ่งปันทรัพย์สมบัติที่หามาได้กับพวกเขา แต่อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่เขาทิ้งไว้ก็เพียงพอจะทำให้คนที่เหลือยกระดับวรยุทธ์ได้อย่างรวดเร็ว อย่างน้อยพวกเขาก็จะได้ก้าวหน้าไปกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้อีกมาก แต่ถึงอย่างไรทุกคนก็พลาดโอกาสครั้งนี้ไปแล้ว จางเซียนไม่ได้รับรู้ถึงความเสียใจและเสียดายของกลุ่มนักรบที่เขาเพิ่งจากมา มิติรอบตัวเขาบิดเบี้ยวอีกครั้ง และก่อนที่จะทันรู้ตัวจางเซียนก็มายืนอยู่บนที่ราบน้ำแข็ง จากประสบการณ์สองครั้งก่อนหน้าเขาจึงไม่รู้สึกตื่นตระหนกแต่อย่างใด จางเซียนโผบินขึ้นสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อสำรวจพื้นที่โดยรอบ ก็เหมือนกับที่ผืนป่ายิ่งบินขึ้นสูงเท่าไหร่แรงกดดันก็เพิ่มขึ้นเท่านั้นด้วยระดับวรยุทธ์ของเขาตอนนี้ที่ความสูง 30 เมตรถือเป็นขีดสุดแล้ว ที่นี่เย็นเยือกกว่าศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งเสียอีก ทั่วทั้งบริเวณดูจะปกคลุมไปด้วยหิมะเป็นชั้นหนา และพายุที่พัดหวีดหวิวอยู่ทั่วทั้งทุ่งหิมะก็นำความเย็นเยือกถึงกระดูกสันหลังมาสู่นักรบทุกคนที่อาจหาญพอจะเผชิญหน้ากับสภาพภูมิอากาศแบบนี้ ต่อให้นักรบขั้นร่างอันทรงเกียรติก็ยังรู้สึกว่าอยากจะปกคลุมร่างของตัวเองด้วยเสื้อผ้าหนาๆ ที่นี่ก็ยังไม่ใช่วิหารแห่งคงจื้อ เราคงต้องหาทางออกอีกทางหนึ่งในทุ่งหิมะแห่งนี้ จางเซียนส่ายหน้าอย่างจนปัญญา เขาเคยคิดว่าจะได้เข้าสู่วิหารแห่งคงจื้ออย่างรวดเร็วหลังจากที่อาณาจักรโบราณเปิดออกแต่ดูเหมือนเขาจะประเมินบททดสอบของปรมาจารย์คงต่ำเกินไป นี่เป็นมิติที่3แล้วที่จางเซียนได้เข้ามาใครจะรู้ว่ายังมีอีกกี่มิติที่รอเขาอยู่ ในผืนป่ามี5 อสูรผู้ยิ่งใหญ่ในทะเลทรายมีไม้ทรายเหลืองวิปลาสจะต้องมีบางอย่างที่เป็นสิ่งสำคัญในทุ่งหิมะแห่งนี้เช่นกันขอแค่เราหาเจอว่ามันคืออะไรก็คงพบทางออก จางเซียนหมุนหอกสวรรค์กระดูกมังกรอีกครั้งเพื่อตัดสินใจว่าจะมุ่งหน้าไปยังทิศทางไหน สิ่งแรกที่เขาต้องทำก็คือค้นหาสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในทุ่งหิมะแห่งนี้หรือเหล่าผู้เชี่ยวชาญจากทวีปแห่งปรมาจารย์ที่ถูกส่งทะลุมิติมาที่นี่หากได้พบสิ่งมีชีวิตหรือคนเหล่านั้นก็อาจจะได้ข้อมูลสำคัญบางอย่างที่นำไปสู่ตำแหน่งของทางออก หลังจากบินไปอีก1 ชั่วโมงจางเซียนก็พบคนกลุ่มหนึ่งกำลังเดินท่อมๆท่ามกลางหิมะ เขากำลังจะเข้าไปหาคนกลุ่มนั้นเพื่อหาข้อมูลบางอย่างก็พอดีกับที่ต้องในตาเบิกโพลงและชะงักฝีเท้าทันที เผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่น ในกลุ่มนั้นมีสมาชิกอยู่ราว 20 คนผู้นำกลุ่มที่เดินอยู่หน้าสุดและอีก2คนที่เดินปิดท้ายมีรูปร่างสูงกว่าปกติ และเมื่อประกอบกับเจตนาสังหารเข้มข้นที่พวกเขาแผ่ออกมา ก็ชัดเจนว่าพวกนี้คือเผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่น เมื่อดูจากรังสีอันเข้มข้นของพวกมัน ก็ดูเหมือนว่ามันจะสำเร็จวรยุทธ์ขั้นชั่วกัลปาวสานแล้ว แม้จะไม่ทัดเทียมกับอูชู่หรือเป้ยชิง แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในหมู่นักรบที่เข้าสู่อาณาจักรโบราณ สำหรับสมาชิกในกลุ่มที่เหลือซึ่งเดินอยู่ตรงกลางนั้นล้วนแต่เป็นมนุษย์แต่ดูเหมือนพวกเขาจะถูกเผ่าพันธุ์ปีศาจควบคุมไว้ด้วยวิธีการอะไรสักอย่าง ทุกคนมีสีหน้าสิ้นหวังและบุกตะลุยฝ่าหิมะไปอย่างไร้ชีวิตชีวาภายใต้การนำของเผ่าพันธุ์ปีศาจ เร็วๆเข้า เผ่าพันธุ์ปีศาจตัวที่เดินนำตวาดอย่างหงุดหงิด ดูเหมือนจะมีของล้ำค่าชิ้นหนึ่งที่ควบคุมจิตวิญญาณของพวกเขาไว้ จางเซียนคิดพร้อมกับขมวดคิ้วด้วยดวงตาอย่างรู้เขามองเห็นได้ว่ากลุ่มมนุษย์ที่ถูกจับตัวไว้ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของเส้นด้ายเส้นหนึ่ง และสีหน้าของคนเหล่านั้นก็ไม่บ่งบอกอารมณ์ความรู้สึกแม้แต่น้อย มีความเป็นไปได้เพียงข้อเดียวสำหรับสถานการณ์แบบนี้ คือจิตวิญญาณของมนุษย์กลุ่มนั้นถูกเผ่าพันธุ์ปีศาจควบคุมไว้ด้วยวิธีการอะไรบางอย่าง ไม่อย่างนั้นคงไม่มีทางที่พวกเขาจะเดินตามเผ่าพันธุ์ปีศาจต้อยๆแบบนี้ จางเซียนถอนหายใจเฮือกจากนั้นก็เพ่งดูคนกลุ่มนั้นอีกครั้ง เขาเห็นร่างหนึ่งซึ่งมีใบหน้าคุ้นตา เดี๋ยวนั่นหูเหยาเหยานี่ รับฟังได้ที่ช่อง Bang bang